สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูพี่อ้อยจะพาทุกคน มาดูขั้นตอนในการชำระเงินนะคะ ผ่านโมบายแบงกิ้งกันนะคะ นะปกติเนี่ยทางแอปพลิเคชัน youpik จะมีช่องทางชำระเงินมากมายเลยนะคะนะแต่ทีเนี้ยช่องทางนี้โมบายแบงกิ้งก็เป็นช่องทางที่หลายๆคนนะคะก็สะดวกด้วยเนาะอันดับแรกนะคะ เริ่มต้นให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน youpik ก่อนนะคะ เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกสินค้านะคะที่เราต้องการที่จะช็อปนะคะ ครูเลื่อนดูแป๊บนะคะ ครูเลือกสินค้านะคะไว้ที่ รถเข็นแล้วนะคะ เก็บไว้ที่รถเข็นแล้ว เดี๋ยวครูจะเข้าไปที่รถเข็นเลยนะคะอ่าเรากดเลยค่ะ อ่านะคะ ทีนี้นะคะครูได้ทำการเลือกนะคะกางเกงในชายบ็อกเซอร์ไว้นะคะ เดี๋ยวครูคลิกเข้าไปก่อนนะคะ คลิกเข้าไปที่รายการสินค้าเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะปรากฏหน้าตาสินค้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ครูนะคะ อ่ะครูเลือกนะคะเป็น กางเกงในบ็อกเซอร์นะคะ สีกรมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ มีสีกรม สีดำนะคะ สีเทา สมมุตินะคะ เราเลือกเป็นนะคะ สีกรมนะคะ ไซส์ เอ็ม นะคะ คลิกเรียบร้อยละ เสร็จแล้วกดสั่งซื้อเลยค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อแล้วเห็นไหมคะ นะคะ นะ เราจะมีอ่านะคะ มุมบนจะมีคำว่าแก้ไขเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูไปแก้ไขให้เป็นที่อยู่ของครูก่อนนะคะ คลิกไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ครูก็จะมาเลือกที่อยู่ของครูนะคะ อ่าครูคลิกเลยนะคะ อ่ามาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นะคะ ตรวจสอบรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าเนี่ยสินค้านะคะ อ่านะคะ สินค้า นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็มีค่าจัดส่ง สามสิบเก้า นะคะ โอเค กดสั่งซื้อเลยค่ะ เมื่อเรากดสั่งซื้อแล้วนะคะ เข้ามาเลือกช่องทางชำระเงินนะคะ เป็นโมบายแบงกิ้งนะคะ คลิกเลยค่ะ นะคะ ครูเลือกเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ คลิกเลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดชำระเงินค่ะ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ระบบกำลังดำเนินการนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ทุกคนสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็ช่างนะคะ เขาจะขึ้นเห็นไหมคะ จะขึ้นหมายเลขอ้างอิงธนาคารไทยพาณิชย์ ถ้าเป็นธนาคารอื่นก็จะขึ้นอีกรหัสหนึ่งนะคะนะให้ทุกคนนะคะมากดที่คำว่าคัดลอกเลยนะคะนะไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็ช่างนะคะ ต้องมาที่จุดนี้นะคะ กดคัดลอกเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะเลื่อนลงมาดูนิดนึงจะเห็นนะคะ ว่าจะมีคำว่า Mobile Banking เห็นไหมคะนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะคะ ที่ทุกคนจะต้องเข้ามาคลิกดูนะคะนะว่า จะต้องทำขั้นตอนไหนต่อไปนะคะะเดี๋ยวครูจะคลิกนะคะ สังเกตมีลูกศรเล็กๆนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ตรงคำว่า Mobile Banking นะคะ ด้านขวามือคลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะนะคะขึ้นรายละเอียดขั้นตอนต่างๆนะคะ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราไปนะคะเอาขั้นตอนทั้งหมดหกขั้นตอนนี้ไปนะคะที่ เอส ซี บี Easy ที่แอปธนาคารนะคะ ที่เราใช้โอนเงินนะคะ ให้ออกจากระบบแอปพลิเคชัน youpik เลยนะคะนะบางคนอาจจะลืมว่าเอ๊ะมันจะต้องทำขั้นตอนหกขั้นตอนแต่จำไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เราสามารถ capture หน้าจอไว้นะคะ เพื่อที่จะ มาดูรายละเอียดทีหลังได้นะคะะเดี๋ยวครูจะออกไปทำนะคะ ออกไปทำการชำระเงินที่แอปพลิเคชันนะคะ Mobile Banking ของธนาคารไทยพาณิชย์ ถ้าทุกคนใช้กรุงเทพก็ไปกรุงเทพ ใครใช้กสิกรก็ไปที่กสิกรนะคะ ขั้นตอนหกขั้นตอนนี้ในแต่ละธนาคารอาจจะมีขั้นตอนแตกต่างกันบ้างนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ capture ไว้แล้วกันนะคะ แตกต่างกันไม่ได้เยอะเลยนะคะ ทีนี้ครูจะออกจากแอปนี้ไปนะคะ ครูจะกดปุ่ม Home เลยนะ อ่านะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ครูจะไปที่แอปพลิเคชันนะคะ Mobile Banking ของครู เอส ซี บี Easy นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ กดกากบาทไปนะคะ ทีนี้นะคะ ให้เราไปคลิกที่คำว่าธุรกรรมของฉันนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้นะคะ ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ตามขั้นตอนข้อที่หนึ่งเขาก็บอกว่านะคะอ่ะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพด้วย เห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เข้าแอป เอส ซี บี แล้วให้ไปเลือกจ่ายบิลนะคะ แต่ธนาคารแต่ละธนาคารเริ่มต้นตรงนี้อ่ะจะเหมือนกันเลยนะคะ ให้ทุกคนไปที่จ่ายบิลเลยค่ะ คลิกเลยค่ะ นะคะอาศัยรหัสนะคะ นะคะเข้าสู่แอปเราแล้วนะคะทีนี้นะคะเห็นไหมคะนะตรงนี้ก็จะเป็นบัญชีต่างๆนะคะที่เราแบบตั้งไว้นะคะมีเศรษฐีหมื่นล้านด้วยนะทีนี้ให้เราดูตรงนี้นะคะ ตรง ช่องสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะ นะคะตรงขั้นตอนที่ สองเห็นไหมคะเขาบอกว่าให้ ค้นหาผู้ให้บริการด้วยรหัสสองหกหนึ่งหกนะคะแล้วเลือกบริษัทหนึ่งสองสาม Service นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะ ธนาคารอื่นๆนะคะก็จะคล้ายๆกันนะคะ นะเราต้องใส่รหัสนะคะหรือว่าทำตามที่เขาบอกนั่นแหละ ของไทยพาณิชย์นะคะให้ใส่สองหกหนึ่งหก อ่ะครูใส่เข้าไปเลยนะคะ คลิกแล้วใส่เลยค่ะสองหกหนึ่งหกเห็นไหมคะ อ่าเห็นไหมคะมันจะขึ้นมาเลยเห็นไหม นะมันจะขึ้นนะคะบริษัทหรือว่า อ่ามันจะขึ้นชื่อบริษัทหนึ่งสองสาม Service นะคะให้เราเห็นนะคะแล้วก็จะมีเห็นไหมคะนะให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะพอเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะตรงขั้นตอนนี้นะคะรหัสลูกค้า อาร์ อี เอฟ หนึ่ง นะคะให้ระบุรหัสลูกค้าตรงนี้หลายๆคนจะงงนะคะระบุรหัสลูกค้า อาร์ อี เอฟ หนึ่ง ก็คือนะคะอ่ะคลิกกลับไปนะคะที่ youpik อีกรอบหนึ่ง จำได้ไหมคะที่ครูบอกให้คัดลอกนี่แหละค่ะนี่คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ อาร์ อี เอฟ หนึ่ง คือตรงนี้นะคะเอาเราคลิกคัดลอกอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อความชัวร์ เห็นไหมคะมันขึ้นคัดลอกมาด้วยเสร็จแล้วไปที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะของธนาคาร นะคะแล้วคลิกนะคะครั้งหนึ่งเห็นไหมคะจะมีปุ่มกระพริบกระพริบขึ้นนะคะให้เราเอานิ้วจิ้มเข้าไปแล้วยกนิ้วขึ้นจะมีคำว่าวางเรากดคำว่าวางเลยค่ะ เห็นไหมคะรหัสอ้างอิงมาแล้วใช่ไหมคะอ่านะคะทันนะคะทีนี้มาข้อที่สองนะคะระบุหมายเลขอ้างอิง อาร์ อี เอฟ สอง นะคะตรงนี้นะคะนะตรงนี้ ทุกๆธนาคารจะเหมือนกันเลยนะคะคือให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เรานะคะใช้อยู่จะเป็นเบอร์ไหนก็ได้นะคะเบอร์ไหนก็ได้ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเบอร์ที่ผูกกับแอป youpik นะคะแต่ใครจะเอาเบอร์ที่ผูกกับแอป youpik ก็ได้นะคะอันนี้ครูจะใส่ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ของครูนะคะ อ่ะใส่เลยนะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะแล้วใส่จำนวนเงินนะคะตามที่ทางแอปธนาคารไอแอป youpik แจ้งนะคะจำไม่ได้กลับไปดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะ แปดสิบแปดบาทใช่ไหมคะอ่าแปดสิบแปดบาทนะคะ นะเราก็ไปเติมยอดเงินตามนี้เลยค่ะตัวแดงๆตรงนี้นะคะ นะคะเห็นไหมคะเนี่ยในช่องหมายเลขอ้างอิง อาร์ อี เอฟ สอง นะคะให้ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของท่านเห็นไหมคะครูเขาทำตามขั้นตอนนะคะที่เขาแจ้งนั่นแหละนะธนาคารแต่ละธนาคารไปสังเกตดูนะคะ อ่ะครูกลับไปที่แอปธนาคารอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วครูก็จะใส่ยอดเงินนะคะแปดสิบแปดนะคะกดเสร็จสิ้นเลย เรียบร้อยนะคะบันทึกช่วยจำนะคะ นะคะ อ่ะสั่งสินค้า youpik อ่ะสมมุติครูใส่แบบนี้นะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบข้อมูลเลยค่ะ อ่ะเห็นไหมคะเขาก็จะมีให้เราขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะว่าเนี่ยชื่อเราชื่อนี้นะคะบัญชีธนาคารแล้วก็เราจะโอนเงินไปยังบริษัทหนึ่งสองสาม Service นะคะโค้ดนี้โค้ดนี้ถูกต้องนะเห็นไหมคะเมื่อเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเราก็กดยืนยันเลยค่ะ อ่ะดูนะคะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะยอดเงินก็จะถูกตัดจากบัญชีของเรานะคะก็โอนเงินเข้าบริษัทหนึ่งสองสาม Service เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเราจ่ายบิลสำเร็จแล้วเห็นไหมคะ